ทำไรครับ <laughs> กลัวกลัวกลัวกูจอ ทำไรครับพี่บัก
เล่นของเล่น
มองกูมั่งนี่สัตว์
เล่นของเล่นอยู่
ไอ้บ้ามึงใส่ไงวะทำไมกูใส่ไม่ได้วะ
ปืนแก๊ป อะไรของมัน
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวดูเบนซ์นะฮะ โดนอะไรอ่ะ
ไอ้ปืนกูต้องถนอมหน่อยเว้ย
ของเล่นนะครับ เด็กสมัยนี้แบบว่าเห็นแล้วพังแล้วก็ทิ้ง แต่ผมอย่างเช่นปืนอย่างเงี้ยแตกหมดแล้ว
ผมเชื่อ
แต่ผมเชื่อว่ามันยังยิงได้
ประโยคเด็ด
อยู่พิสูจน์
ไหนมันแตกตรงไหนบ้างเนี่ย
ฮะ
มันแตกตรงไหนบ้างโอ
เนี่ยงูไง้ไหนเดี๋ยวเอาปืนที่มันสมประกอบมาให้มันดู
อ๋อนี่มันเป็นวงกลมอย่างงี้ใช่ไหม
นี่เป็นอย่างนี้นี่ปืนอย่างนี้นะ
เออ แล้วนี่แม่ง
เอ้ยปากหายไปไหน
ปากแตกไปเมื่อกี้
ปากแตก
โดนต่อย
ครับ
ลองเทสดูนะฮะ
เป็นคนอื่นทิ้งไปแล้วใช่ไหม
ทิ้งไปแล้วเชื่อเลยแม่งกูเก็บไว้เล่นซื้อมาแพงไง
เออ
35 บาท
เปลืองตังค์
เฮ้ย
เอ้าแล้วมึงกลัวอะไร
กูรู้แล้ววิธีการคือเอานี่ออกมาก่อน
ปึ๊บ
แล้วก็ง้างอย่างนี้
เห็นไหม
มึงว่าดังไหมอ่ะ
ดัง
นี่เราจะเห็นวิธีการทำงานของมัน
ไปไกลๆไปไกลๆ
อุ้ย
อุ้ยเฮีย
ยิงได้ด้วยอ่ะ
อะไรวะ
เศษกระเด็นเข้าตากู
เขาตากู
เออยิงได้เว้ย
มันค้างไปแล้ว สรุปแล้วมันก็ยังยิงได้อะ
ยิงได้ไหมยิงได้ไปนัดหนึ่ง
สภาพปืนไม่ขายมือสองยังไม่เอาเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวดูนี่ยังมาซ่อมต่อด้วย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ดูเฮีย
เหี้ย
นะ
ดูแม่งตอกทุกเม็ดเลยนะ
แน่นแน่น
เดี๋ยวถึงตอนนี้ไป speed เอา
อืม
ต่อ
ครับครับ
โอ้โอ้
ดีๆนะ
กระแทกหน้านะ
อันนี้ยังลูกนี้ยัง
อ่า โอ้โหยิงได้จริงวะเฮ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
จบเอาแค่นี้แหละเพราะมันยังยิงได้จริงๆนะเนี่ย
เออ
โชคอยากเล่น
เล่นได้ของเล่นพังแล้วเรามาอะไร
อ่า
ปรับปรุงใหม่ก็ไม่เปลืองตังค์ครับสำหรับยุคนี้ของแพง
แล้วถ้าให้อันใหม่เอาไหม
เอา
อ้าวอีกที